หลายกับเจ้าคุณหมอนะบ่
โอ้ คุณน้องคือได้หลายแท้
เจ้านี่ห้อยบ่ทันแล้วอยู่นี่ ใจเย็น
บ่หาก็ได้กินได้เนาะ แนวนี้เนาะ ใส่ของเฮาน่ะ ยกขึ้นเบิ่งดูเลย
เบิดแล้วบ่
ยัง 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 ยัง
โอ้ย คือหลายแต่ว่าก็ได้ โอ้ย คือมีเขาวิ่งน้ำมันอยู่ได้นี่
ว่าจะขึ้นมามวนนำเพิ่นอยู่จักหน่อย
มีแต่ลูกมัน
โจ้ลุกก่อน
ยัน ยกให้เพิ่นเบิ่งแหน่ติแหละ
โอ้ บ่หาก็ได้กินเด้อแนวนี้ ยังอีกอยู่
เอาที่สองแล้วนี่
เอาให้เลย
อันนั้น
ไปได้ที่ตอคุณฮู้จักนะ ลงไปตอคุณที่ครัวมื้อเช้า พากันงมอยู่
ไปได้ที่เรียก
เบิดแล้วบ่ฮะนะ
บ่มีรางวัลชมเชย
มีรางวัลชมเชย มีอยู่
นี่แหละกินนำกันคือเก่า เฮาบ่ต้องซีเรียส
ที่สามเบอร์ใด
ที่สามจะเป็นของมึงเอง
ที่สี่
มึงได้ที่สี่จะบอก
แพ้อาจารย์
สามปานหน่อย
แพ้ขีดเดียว
เข้าไปตัวนี้ เข้าไปที่หนึ่ง เอาบักสีที่หนึ่ง ที่สอง